สบายดีพี่น้องพบกับเราคือเก่าบ่าวอุ้ย Channel วันบ่ได้ลงคลิปขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ตอนนี้พากันกินข้าวเช้าพี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง นี่ต้มปลานิลพี่น้องสบายดีพี่น้องนะสักคน
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวนำกันข้าวกับต้มปลานิลแล้วก็ มีแจ่ว
อืมขอโทษ
นะ ตรงพี่เขากินอยู่ผม เอาอย่างมา มาเด้อพี่น้องมา กินข้าวนำกันกินข้าวเช้า ต้มปลานิล มีแจ่วบองเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นกวดอีกเลยนี่ อยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไส นี่ยังลิ้นโทรศัพท์เนาะ วันนี้ขอโทษกับไปด้วยพี่น้องวันนี้บ่ได้ลงคลิป มีขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย ยืนกินคือทหารเนี่ย <laughs> ไก่ทอดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยกินบ่เบิด
บ่แม่นกินบ่หมดบ่ได้กินลืมกิน
บ่ ลืมกินเพิ่นว่าบ่แม่นกินบ่เบิดเพิ่นว่า <laughs> อิ่มเลยพี่น้อง อิ่มคักมีไก่ทอด แจ่วปลาร้า ต้มปลา
คุณไว้กันออก
นะ
ใส่ตอนออกไปไว้
ไว้ไก่ก่อนไม่กินอีกตอนเที่ยงพี่น้อง ยังอยู่หัวมันพี่น้อง เอาออกแล้วผมเนี่ย ย่างปลา นี่ กำลังผัดกระเทียมพี่น้องเลยนี่ กระเทียม ผมไปแกะกระเทียมอีกแล้ว
ข้อยผัดไว้ซื่อๆอันนี้ก็ได้
สิเด็ดมักพริกอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็เด็ดมักพริกพี่น้องเอ้ยพริกแดง แล้วก็ได้เครื่องตะกร้า อันนี้เป็นเสือชะตอพี่น้อง ปลาก็ได้ สิแล้วล่ะ ยังอยู่3ตัว อันนั้นพริก เผาพี่น้องแล้วพริก แกง หมดเมื่อเช้านี่ มัน 6-7 ถัง แดดมื้อนี้พี่น้องแดดเอา
เฮ็ดนะ
ครึ้ม อันนี้ก็แกะกระเทียมพี่น้อง
มีเรื่องสิเว้าสงสัยเพิ่นสิยืมเงินหลานสาวเพิ่นแหละเนาะ หลานสาว
เอาล่ะพี่น้องจบคลิปไปเท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง